ว้าย โอ้ย เจ็บ ไปต่อไม่ไหวแล้ว กลับดีกว่า ทะเลวังวัด อำเภอท่าหลวง มาได้ครับ สะพานผุผุ สำหรับหลัง อะดรีนาลีน หลังอะดรีนาลีน เอาละเว้ยไปยังไง ฮึบ ทำไมนะ ชุบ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  เอาแล้วเว้ย สะพาน อายุกี่สิบปีแล้วเนี่ย ลึกมาก ทะเลสาบเพิ่งจะขุดลอกไป เมื่อ ฤดูแล้งนี้ เพื่อจะสูบน้ำจากเขื่อนป่าสักขึ้นมา สะสมไว้แล้วก็สูบต่อด้วย เครื่องสูบน้ำ ไฟฟ้า ส่งต่อให้ชาวไร่ แถบนี้ ได้ทำไร่โดยไม่ต้องพึ่งพาน้ำฝน ไปละ ไปแล้วครับ มัน มันครับ มันครับ <laughs> ช่องนี้ไปไง กระโดด วิว วิชาตัวลอย ข้าม <laughs> มัน มันนะครับ เข้าท่าเข้าท่า